สวัสดีเจ้ากู้คน มาปะกั๋นแหมแล้ว ปูพามาขึ้นดอยแหมแล้วเจ้า เฮามาลุ้นกั๋นว่าจะปะเห็ดก่อ ไปเลยเจ้า นี่กู้คน ปะแล้วเจ้า ดอกแรกแหกหมาน หมาน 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 เห็ดผึ้งหมวกส้ม ว้าว หมาน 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 อันนี้จี่เจ้า เก็บเต๊อะ ปะนี่แหมเจ้า โอ้โห งามปะกะ ว้าว ดอกนี้เจ้า โอ้โห กู้คน ผ่อความขากู้คน ป๊าด งาม ขาใหญ่แต๊ใหญ่ว่า งามขนาด ผ่อกะ นี่แหมดอกเจ้า โอ้โห งามขนาดเลย อันนี้แหมดอกเจ้า โอ้โห กู้คน มีแต่ดอกงามๆ นี่แหมดอก โอ้โห โดนแทะเจ้า นี่แหมดอกเจ้า โอ้โห งาม นี่กู้คน ป๊าด ผ่อความขา โอ้ ใหญ่แต๊ใหญ่ว่าเจ้า อ่อนๆ เลย ก็กะ ปะนี่แหมดอกเจ้ากู้คน ป๊าด ตุมุเลย หั้นนะ ขาลายเจ้า นี่จี่มัน ละไว้เนี่ย นี่กู้คน ปูมาปะตันนี้เจ้า ว้าว งาม โอ้โห เป๋นครอบครัวเลย นั่น หมาน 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 งามแต๊งามว่า โอ้โห ขาวๆ เลยเจ้า ขอบคุณเน้อเจ้า ขอบคุณกู้ผู้กู้คนตี้ติดตาม ตี้เข้ามารับชม ขอบคุณจ๊าดนักเน้อเจ้า ขอบคุณกู้ก๋ำลังใจ๋เลยเจ้า ขอบคุณทางยูทูบและเพจเฟซบุ๊กกู้ผู้กู้คนเน้อเจ้า ว้าว มาเจ้ามา มาเก็บเห็ดตวยกั๋น โอ้ย ดีใจ๋ ดีใจ๋ นะ ดอกนี้เจ้า ดอกนี้ โอ้โห งามกู้คน งามขนาด ว้าว เห็ดผึ้งเกาลัดเจ้า อันน่ะงาม ดอกนี้เจ้า ผึ้งเกาลัด โอ้ ยังงาม เฮากะ ป๊านี่กู้คน สองดอกเจ้า ป๊าด งาม เพราะความขากะ งามแต๊งามว่า นี่กู้คน ปะตันนี้แหมเจ้า ว้าว งาม หมวกส้มปูไปตัดขาตี้บ้านเจ้า มันจะได้บ่ต้องดำนะ โอ้โห กู้คนงาม นี่ ว้าว ปะนี่แหมเจ้ากู้คน ป๊าด โอ้โห ผ่อความขา ว้าว โอ้โห งามกู้คน บ่มีหนอนเลย งามแต๊งามว่า ปะนี่แหมเจ้ากู้คน มีจี่น้อยตวย งาม ตุ๊ปุเลยเจ้า จี่น้อยขึ้นหาเจ้า สุมาเต๊อะเจ้า ป๊าด ดอกนี่ งามกู้คน งาม งาม นี่ โอ้โห อันนี้ก็งาม ดอกนี้เจ้า ปะนี่เจ้า สองดอก ตันนี้สามดอกเจ้า เอา สุมาเต๊อะเจ้า สุมาเต๊อะ งาม ปะดอกนี้เจ้า นี่ โอ้โห งาม ปะนี่เจ้า สามดอกอะ ปูหันแค่สอง ยังงามอยู่เจ้า นี่ ตัดนี้แหมดอก อันนะ อ้าว ดอกนี้ขึ้นหาเจ้า ละไว้นี่ จี่น้อยเจ้า ตาฮักขนาดปะกะ ปะดอกนี้เจ้า ว้าว โอ้โห ตุ้ยเลยปะกะ งาม นี่กู้คน ปะตัดนี้เจ้า สี่ดอก เป็นครอบครัวเลย อันนะ งาม บ่มีหนอน กู้คน ปะผึ้งหวานเจ้า โอ้ แม่ลูกกะ โอ้ กู้คนติดกั๋นเลย ว้าว ผ่อความขากู้คน ผ่อความขา ว้าว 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 ยังขาวอยู่อะ งามเจ้า นี่กู้คน ปะตัดนี้แหมดอกเจ้า เอาได้ก่อจ้า โอ้ มันนิ่มเจ้ากู้คน เสียดายอะ ผ่อขากะก็นิ่มแล้ว ละไว้เนี่ยเจ้า ผ่อกะ โอ้ อะหยังนี่ โอ้ อันนี้มันก็ขึ้นหากู้คน ผ่อกะ ละไว้เนี่ย กู้คน ปะตัดนี้แหมเจ้า เอาได้ก่อจ้า โอ้ ดอกนี้ได้อยู่เจ้า ดอกนี้บ่ได้ละ นี่ จี่น้อยเจ้า ดอกนี้เฒ่าเจ้ากุคน ป๊าด อย่างใหญ่เลยพ่อกะ ว้าว ละไว้เนี่ย นี่กุคน ปะนี่แหมดอกเจ้าผึ้งหวาน โอ้โห กุคน ป๊าด เพราะความขา ขาตุ้ยขนาดกุคน โอ้โห ป๊าด ตุมุเลยเจ้า โอ้โห อย่างงาม อ่อนๆ เลย ว้าว เฮามาตัดขากันเจ้า โอ้โห ติดเหลืองเจ้ากุคน นะ สุมาเต๊อะเจ้า ขี้ดิน งาม เดี๋ยวไปล้างก็สะอาดเจ้า บ่มีหนอน ติดกั๋นดอกนี่ งามแล้วเจ้า ดอกใหญ่เจ้า หั้นนะ เอ้า ติดเหลืองเจ้า ติดเหลืองเฮาก็เอาออกเจ้า งาม บ่มีหนอนเจ้า ดอกนี้เจ้า ตุปุเลย งาม บ่มีหนอนเจ้า ว้าว นี่กู้คน เห็ดของเฮาวันนี้เจ้า ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะ ได้เห็ดผึ้งหมวกส้ม เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งเกาลัด มีแต่งามๆ โอเคเจ้า เดี๋ยวปะกั๋นคลิปหน้าเน้อเจ้า สวัสดีเจ้า